สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญ Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวพระเครื่องของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้ ทุกท่านได้รับชมนะครับผมหลวงปู่พัฒน์ปุญญกาโมนะครับผมรุ่นเจ้าสัว วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับผมบอยท่าพระจันทร์สร้างครับรุ่นนี้ครับผม ขออนุญาตแกะนะครับผม ครับผม เนื้อทองแดงลุงหน้ากากสำริดครับผมหลังฉนวนครับ นี่ครับผม ขออนุญาตนะครับ หลังฉนวนนะครับผมขออนุญาตแกะก่อนนะครับผม ขออนุญาตแกะก่อนนะครับ ด้านหลังเป็น นี่ครับผม สวยงามมากครับผม พุทธคุณเปี่ยมล้นนะครับ เนื้อทองแดง เนื้อทองแดงลุงหน้ากากสำริดนะครับหลังชนวน108ครับผม ครับผมให้เพื่อนๆทุกท่านรับชมครับ นะครับผมกล้องผมไม่ค่อยแจ่ม นะครับผม ด้านหลังนะครับ นี่ครับด้านหลัง เป็นปีนักษัตร12นักษัตรนะครับผม วัดธารทหารนะครับผมวัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับผมท่านเป็นเจ้าคุณแล้วนะครับหลวงปู่พัฒน์ปุญญกโมนะครับผม สวยงามมากครับผม ด้านหลังเป็น12นักษัตรด้วยครับ บอยท่าพระจันทร์เป็นผู้สร้างนะครับผม ด้านหน้าครับ นี่ด้านหน้าเนื้อทองแดงลุงหน้ากากสำริดหลังชนวน108นะครับผม เก็บไว้ครับผม1เหรียญครับรีวิวให้ เพื่อนๆทุกท่านได้รับชมด้วยครับผม ก็บุญ Channel ก็ ขอบคุณที่มาเยี่ยมชมนะครับ สวัสดีครับผม